กลับมาอีกครั้งกับ map Fisch แอบมาคนเดียวด้วย และตอนนี้เลเวลของพี่นั้นอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แอบฟาร์มอยู่นานเลย ตลอด หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาพี่ก็ตกปลาตลอดเลย อีกนิดเดียวเราก็จะเลเวล หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับ ตอนนี้ขาดอีกแค่ไม่กี่ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ก็จะครบ หนึ่งพันห้าร้อย แล้ว พอกันทีกับความทรมาน ตอนแรกเลเวลขึ้นยากมากเลยนะครับ แต่หลังจากที่ได้ลองเล่นเอ่อ Admin Abuse นะครับผม ในคืนที่มีอัปเดตใหม่ รู้สึกว่าแอดมินเขาจะแจกอีเวนต์รัวๆทำให้เลเวลขึ้นไวมาก แล้ววันนี้แหละเราจะมาซัดกันให้เวลพันห้าเลยนะครับ คือไม่รู้ว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างแต่น่าจะเป็นอีเวนต์ฮาโลวีน phase สองใช่ไหม หลังจากที่ไม่ได้เล่นแบบนี้นานก็กลับมาอีกที แทบไม่รู้เรื่องเลยครับ ฟาร์มเวลไปวันๆ เอาล่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปเน้นที่การเก็บเลเวลให้พันห้าก่อนดีกว่า นี่เบิกเจ็ตสกีออกมาก่อนเลยนะครับ เจ็ตสกีคู่ใจ ฮ่าเป็นไง อันนี้ไม่รู้ยังมีขายอยู่หรือเปล่านะ เป็นเจ็ตสกีแบบ limited นะครับ เมื่อก่อนเคยซื้อไว้นะ เหมือนจะเปิดได้จากกาชาเลยสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ละ ไปฟาร์มต่อ โอ้โห นี่ครับ แรงจัดครับ เจ็ตสกีอย่างพุ่ง คือตอนนี้พี่เปรียบเสมือนมือใหม่คนนึงเลยนะ แค่เลเวลเยอะเฉยๆนะครับ คือไปไหนไม่ถูกเลย สถานที่เก็บเลเวลก็จะเป็นเกาะมัสโกฟนะครับผม เป็นถ้ำแครอทเหมือนเดิม ที่ลูกชายเคยพามา เพราะว่าไปไหนไม่ถูกแล้ว เราก็จะไปเก็บเลเวลกันต่อตรงนั้นแหละ เพราะว่าพี่เก็บตรงนั้นมาตลอด อ่านี่ครับ เบ็ดที่เราใช้ก็จะเป็นเบ็ดอันนี้เลยนะ No Life Rod โจมตีปลาได้ แต่ว่าที่ใช้นี่เพราะว่ามัน Enchant Clever มานะครับ เพิ่ม อี พี ทำให้เลเวลไวขึ้นแบบนี้ อ่า นี่ คือถ้าไม่ได้มาเล่นในวันเสาร์ที่เขาอัปเดตเนี่ย เลเวลแทบจะไม่ขึ้นเลยนะครับ คือวันเสาร์วันเดียวนี้ได้หลายร้อยเวลเลย อยู่ในบ่อแครอททั้งวัน เดี๋ยววันนี้จะแอบเก็บเลเวลให้ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับ แล้วเอาเบ็ดไปขิงลูกชายซะหน่อย ใช่ไหม มันได้เบ็ดเวลพันห้าด้วยนี่ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะครับ โอ้เซิร์ฟนี้ไม่มีใครกดออโรล่าเลยเหรอวะ แย่จัง โอ้ แล้วตอนนี้ดูเหมือนจะมีเอ่อ Shiny Cirque นะครับ น่าจะทำให้พวกปลาติด Shiny ง่ายขึ้น โอ้อยากได้ออโรล่ามากกว่า อยากเวลไวๆคือตั้งแต่เล่นมานี่ยังไม่รู้เลยนะครับว่าไอ้บ่อนี้มันดียังไง <laughs> ลูกบอกให้มาก็มา อีกอย่างคือมันเดินทางง่ายครับ ขับเจ็ตสกีมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว อยู่นี่ยาวๆเลย อ่ะ แล้วปลาในตัวพี่ตอนนี้ก็นี่เลยครับ เดี๋ยวอวดให้ดูเลยนี่ตกมากับมือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ แอดมินเขาแจกอีเวนต์อะไรไม่รู้อ่ะ มันเป็นปลาอะไรเต็มไปหมดเลย มีบางตัวลบ progress เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตกยากมาก อ่ะ อย่างไอตัวพวกเนี้ยลบเก้าสิบ น่าจะใช่นะ ปลาอะไรไม่รู้หนักแบบสองร้อยตันน่ะ แล้วก็ตัวนี้มันคือเอ่อมันใหญ่มาก <laughs> มันคือปลาอะไรวะ ตกนานมากเลยนะครับ ก็ได้มาประมาณนี้เลยนะ ไม่รู้ว่าตัวไหนดีไม่ดี มีไอเนสซี่นี่ด้วย นี่ เนสซี่แดง แล้วก็มีปลาหมึกยักษ์ตัวนี้นะครับ โอ้โห ตัวนี้ตกแล้วได้ cutscene อย่างเท่ นั่นแหละครับที่ทำให้พี่เวลไว เพราะว่าอีเวนต์แอดมินเลย แนะนำเลยนะครับ ใครที่เก็บเวลอยู่ รอเล่นวันเสาร์ครับ วันเสาร์ประมาณสี่ทุ่มนะเขาอัปเดต กว่าจะได้แต่ละเวลนี่นานเหมือนกันนะ ที่ตกเป็นอาทิตย์เลย จากเลเวล หนึ่งพัน นะครับ จนมาถึงเวล หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้ อ่า นี่ถ้าเกิดเราได้ปลาแบบว่าลบ progress อะไรเงี้ย น่าจะเป็นปลาที่ให้เลเวลเยอะ อ่า นี่ หมื่นแปด เอ็กซ์ พี ตอนนี้อีกประมาณเกือบครึ่งหลอดครับขาดอีกนิดหน่อยน่าจะอีกประมาณสิบนาทีมั้งบอกเลยว่าเบ็ดเวลพันห้าต้องเป็นของพี่ในวันนี้ คือตอนนี้ไม่รู้ว่ามันมีสถานที่ตกปลาที่มันแบบได้เวลเยอะกว่านี้หรือเปล่านะครับอย่างที่บอกว่าพี่เหมือนคนเล่นไม่เป็นนะตอนนี้ไม่รู้ว่าปัจจุบันเขาไปฟาร์มที่ไหนกันนะแต่ตอนนี้เราใกล้ที่จะ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วครับอุ้ยโอ้โหตัวนี้ลบแปดสิบอ้าว มันดิ้นด้วยมันดิ้นมันดิ้นโอ้โหมันดิ้นเก่งว่ะโอ้โหดิ้นมากครับตัวนี้ดิ้นมากเฮ้ยมันมันดื้อมากเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอสมาธิแป๊บนี่ครับข้อดีของเบ็ด No Life Rod นะครับมันจะฟันปลาได้ด้วยเฮ้ยอีกนิดเดียว เฮ้ย เออมาดิวะ ปลาอะไรเนี่ย เอ็กแครอท shark เหรอโอเคได้เลเวลเยอะอยู่แต่ตกยากมากครับ นี่แหละตอนอีเวนต์แอดมินก็ตกยากแบบนี้แหละเบ็ดเรามันไม่ได้ทำมาเพื่อตกปลานะครับมันทำมาเพื่อเก็บเวลเลยตกปลาโหดๆได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่อีกนิดเดียวเท่านั้นครับเราจะมุ่งสู่เป้าหมายเวลพันห้า เฮ้ยเดี๋ยวนะจำได้แล้วตอนนั้นรีบอลให้ปลามาใส่อควาเรียมนี่หว่าโอ้โหนี่ไงนี่ไงปลาพวกนี้ได้จากอีเวนต์แอดมินเลยนะครับได้ เอ็ก พี ตัวละหมื่นไม่ใช่สิแสนอันนี้แปดหมื่นหกอันนี้เก้าหมื่น เก้าหมื่นนี่ไงเรากดเคลมได้เคลมของรางวัลนะครับได้เงินกับห้าแสน เอ็ก พี อ้าวรออะไรอ่ะซัดเลยครับ เอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมเลเวลมัน หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง วะมันควรจะตัน หนึ่งพันห้าร้อย ไม่ใช่เหรอแป๊บนึงนะต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆอ๋อ โอเคเหมือนจะมีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับตอนนี้เลเวลตันเอ่อ สองพัน <laughs> อย่าบอกแล้วต้องไปเก็บเวลเพิ่มอีกห้าร้อยเวลอ่ะอ่ะแล้วเมื่อกี้นะครับเราเลเวล หนึ่งพันห้าร้อย เราได้อะไรมาหรือเปล่าเบ็ดอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีไหมเบ็ดเวล หนึ่งพันห้าร้อย มีไหมอันนี้ใช่ป่าวะอันนี้ไม่ใช่นะ Heaven Rod อันนี้ไม่ใช่เบ็ดสวงสวรรค์เบ็ดเวล หนึ่งพันห้าร้อย คืออันไหนอ่ะอันนี้เบ็ดเวล หนึ่งพัน ดูเหมือนจะ ไม่มีหรือเปล่าครับเบ็ดเลเวล หนึ่งพันห้าร้อย โอ้โห ไอเราก็นึกว่าจะได้เบ็ดโอ้สรุปคือไม่ได้เบ็ดหรอโอ้จบแล้วครับเบ็ดเวล หนึ่งพันห้าร้อย มันไม่มีเหรอเนี่ย อ๋อโอเคเจอละเบ็ดพันห้าไอ้นี่เหรอ อะไรเนี่ย Cinder Block Rod เออมันคือเบ็ดที่เป็นก้อนอิฐนะครับ <laughs> โอ้โหเบ็ดอย่างฮากับค่า status ที่ลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ lure speed แล้วก็เพิ่ม luck หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความยืดหยุ่น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ control ศูนย์จุดเจ็ด ความยืดหยุ่น หนึ่งพัน ก็แปลว่าตกปลาอะไรก็ไม่มีพลาดเลยดิแต่ว่า lure speed ลบห้าสิบนะครับเดี๋ยวลองกัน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  lure speed ลบห้าสิบ แสดงว่าเราต้องเช็คไปเรื่อยๆใช่ไหม โอ้โห เช็คโคตรนาน อุ้ยติดแล้วโอ้โหเราดูหลอดดิอ๋อหลอดคือแบบไม่มีแบบไม่มีพื้นที่สีดำเลยนะครับหลอดขาวเต็มพิกัดแต่ว่าทำไมมันตกนานจังตกนานมาก โอ้โห นานเกิน โอ้และตอนนี้เรียบร้อยครับ เกือบหลับ <laughs> เกือบหลับแต่กลับมาได้ โอ้เบ็ดห้าจัดเลยอ่ะ มันมันน่าจะเอาไว้ตกปลาตึงๆปะแล้วดูท่าถือสิ มันดูเหมือนไม่ใช่เบ็ดนะ มันเหมือนค้อนมากกว่า สรุปคือมันเป็นเบ็ดที่ดีหรือเปล่าครับเนี่ย ใครรู้บอกที เบ็ดอันนี้ไหนลองตกปลาตรงนี้ดิ ปลาอะไรก็ไม่รู้นะเหวี่ยงแบบ perfect แล้วเราก็เคาะไปเลย เช็ครัวๆ เช็ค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 โอ้โหเช็คนานมาก โอ้โห นี่มันเป็นเบ็ดสาย เอ เอฟ เค ป่ะวะ อุ้ยนี่ไงครับ ปลาลบ progress หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำอะไรเบ็ดนี้ไม่ได้วะสงสัยเบ็ดอันนี้มันจะเกิดมาเพื่อพี่เลยเนี่ย สายชิวอะแต่มันข้อเสียคือมันตกนานมากครับ กว่าจะได้ปลาแต่ละตัว นี่คือเบ็ดเลเวลพันห้าสินะ มันเอาไป enchant ได้ไหมเนี่ย ให้มันตกไวกว่านี้โธ่แล้วจะไปอวดลูกชายได้ยังไงเนี่ย นี่ครับ <laughs> ได้แล้ว ปลาตัวหนึ่งใช้เวลาประมาณหนึ่งนาที ประมาณนั้น เฮ้ย หรือว่าเบ็ดนี้มันเอาไว้ เอ เอฟ เค เปล่าแบบตกนานแต่ว่า ติดร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ เช็คนานด้วยนะ กว่าปลาจะกินเหยื่อ นี่ เต็มหลอด หมดกังวลเรื่องปลาหลุด เบ็ดที่เหมาะกับมือใหม่อย่างคุณ และผมอุ้ยแต่มือใหม่เวลพันห้านี่มันก็ไม่ใช่ปะกว่าจะได้เบ็ดนี้มา อ๋อ แล้วก็เขาบอกว่าเวลหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับ มันจะได้ glider มาด้วย พี่เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย เป็น Elite Glider นะครับ นี่ครับ เราจะได้มาตอนเลเวลหนึ่งพันหนึ่งร้อยอุ้ยเร็วเหมือนกันนะไหนดู glider ของเดิมสิ อ่า นี่ของเดิมที่พี่มีอยู่ Advanced Glider สังเกตว่า Glider เลเวลหนึ่งพันหนึ่งร้อยเนี่ยเร็วกว่าเยอะนะครับ นี่เร็วเยอะเลย ทุกอย่างดีมากเลยครับ ยกเว้นเบ็ดอันนี้ <laughs> เดี๋ยวเราลองเอาไป enchant กันดีกว่า เผื่อมันจะดีขึ้นนะนะ โอ้จะไปอวดลูกได้ไหมเนี่ย โดนลูกหัวเราะเยาะแน่เลย อ่ะ มาครับ เบ็ดอิฐบล็อก เลเวลหนึ่งพันห้าร้อยฟาร์มเป็นอาทิตย์ นี่คือสิ่งที่ได้ไหนลองไป enchant ดูซิว่ามันจะดีขึ้นไหม อ่า และนี่ก็คือ enchant relic ที่พี่พอจะมีเหลืออยู่ ตกปลาเป็นอาทิตย์มันได้แค่นี้เองเหรอวะ หรือเราตกไม่เก่งเนี่ย โอเค เดี๋ยวรอตอนกลางคืนก่อนนะครับ จะได้ทำให้อิฐบล็อกก้อนนี้กลายเป็นอิฐบล็อกที่ดีขึ้น เอาละครับ ได้เวลาฮีโร่ มาเดเบ็ดอิฐบล็อกปึ๊บ ยังไง Abyssal อันนี้อะไรวะจำไม่ได้ เพิ่มโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ Abyssal ใช่ไหม ไม่ดีเท่าไหร่ คืออะไรก็ได้ที่ทำให้เบ็ดอันนี้มันตกปลาไวขึ้นอ่ะ ใช่เลย โอ้โห mutate เพิ่มโอกาสที่ปลาจะกลายพันธุ์นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลอง อันนี้คืออะไรวะ เพิ่ม progress speed ห้าเปอร์เซ็นต์ resilience โอเค อันนี้น่าทำให้ตกปลาง่ายขึ้น แต่ไอเบ็ดนี่มันง่ายอยู่แล้ว เอ้ย อะไรเนี่ย Chaotic คืออะไรอ่ะ อันนี้มันทำอะไรได้ Swift Increase Lure Speed โอ้โห อันนี้แหละ Increase Lure Speed สามสิบ กับ Progress เพิ่มเร็วขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เออ อันนี้แหละมั้ง อันนี้น่าจะดีอ่ะ เพราะว่าพี่ไม่รู้ว่ามันมี enchant อะไรใหม่ๆบ้างนะครับ ไม่ได้เล่นนาน แต่อันนี้น่าจะตอบโจทย์นะ เดี๋ยวเราเอ่อเอาไปลองตกปลากันอีกรอบหนึ่งแล้วกัน อ่า มาเลย มาเลย ตกตรงนี้เนี่ยแหละ ไปครับ Swift ก้อนอิฐ โอ้โห ยังต้องเช็คนานเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าหลอดมันเพิ่มเร็วขึ้นไหม เบ็ดอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อ่า นี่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 เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เว้ย progress speed โอ้โห ดูดิยังช้าเลย โอ้นี่คือรางวัลของคนเก็บเลเวลถึงพันห้าใช่ไหมให้ตายเถอะ นี่คือรางวัลแห่งความพยายามอย่างนั้นเหรอ แถมเบ็ดก็หน้าตาพิลึกกึกกือ อ่ะ นี่ครับ เต็มหลอด โอเค นานเหมือนเดิม มันต้อง enchant เลยวะเนี่ยไอเบ็ดเนี่ย โอเค คลิปนี้ก็ถือว่าได้ลองเบ็ดเลเวลพันห้านะครับ เก็บเลเวลจนพันห้าเหนื่อยมาตลอดสัปดาห์เพื่อได้เบ็ดอันนี้ <laughs> ก็รู้สึกว่าผิดหวังเล็กน้อยนะข้อแรกเลยผิดหวังกับการที่เลเวลมันไม่ได้ตันพันห้าแล้วนะเนี่ย เราจะพูดว่าเราเวลตันไม่ได้ครับ ต้องไปเก็บเพิ่ม น่าจะตัน สองพันอ่ะ ส่วนผิดหวังข้อสองก็คือนี่แหละครับ เบ็ดอันนี้แหละ <laughs> นึกว่าจะเป็นเบ็ดเทพกว่านี้ หรือว่ามันพี่ชายไม่เป็นวะ ใครรู้วิธีที่ทำให้เบ็ดอันนี้มันเทพก็แนะนำมาใต้คอมเมนต์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละ โอ้จะไปอวดลูกดีไหมเนี่ย